เทพทองคำกระทิงแดงอยู่ร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดน้ำคนโตปล่อยพ้นมายังไม่รู้ใครนำใครนี่ไม่ร่องน้ำแดงพายแหละจะใส่ขึ้นมายุทธการนาวาพายแหละจะใส่ดีจะใส่ดีจะใส่ดีเจอเรือดีไม่ธรรมดาร่องน้ำน้ำเงินมีคำนะว่าในน้ำเทพทองคำเทพทองคำเทพทองคำไล่หมดไล่เบียดไล่เส้นไล่มองตามสายตายุทธการนาวานำมาแล้วเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงยุทธการนาวาพายแรงแสงหนีหนีพ้นหรือไม่พ้น
แล้วประมาณสี่ร้อยแปดสิบเมตรสุดท้ายหนีพ้นไม่พ้นไม่รู้แต่เท ทองคำเรือดีวัดหัวยกบอกว่าก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ตาคนตาพายตาคนรับตาคนตาคนปลาพ่อแม่ให้หมาจะไล่ใส่กันเต็มที่จุดมาบอกว่าใส่กันที่กัดไว้ว่าบอกว่าล้างของคนตาจับตาจับตาไปลองน้ำแดงลองน้ำแดงบอกว่าพายแรงแสงบี้มาลองน้ำน้ำเงินบอกว่าพายแรงแสงบี้ลองน้ำแดงพายแรงแสงนี่จะรีบแน่นอนพายบอกว่าหลอนบอกว่าในน้ำของเททองไปก้มตาก้มตาพายบอกว่าเททองคำบอกว่าลุงพ่อลุงพ่อชาววัดพยาตากมาด้วยลองน้ำแดงลองน้ำแดงเรือดีครับไม่ว่าว่ายุทธการนาวา
หมาจริงๆด้วยหลวงพ่อชาติหมาจริงๆด้วยพี่เทพขออนุญาตร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายแดงแต่มาในน้ำยุทธการนาวามาพร้อมกับหลวงพ่อสุชาติพอดีเลยเว้ย
ร้อยเมตรสุดท้ายเอาเรื่องหลวงพ่อสุชาติจะมาเชียร์ใครไอ้คู่นี้ดูเพื่อใจกำลังใจแรงเชียร์ใจกำลังใจแรงเชียร์ดูดิครับเทพทองคำเทพทองคำเทพทองคำไล่หมดไล่เบียดไล่เชียร์ไล่ใจกำลังใจดีคือกับใจต่างคนต่าง
ว้า
แล้วบอกว่าหนาก็เรือดีไม่ว่าว่าพ่อสุชาติทำพายอย่างนี้เจอพ่อพญาตากกูมึงเสร็จกูแน่นอนว่าแล้วยุทธการนาวาบอกพายแรงแสงหนีที่เราลงไปประเทศทองคำบอกว่าอะไรบอกเลยบอกว่ายุทธการนาวาพายแรงแสงดี
ว
ยุทธการนาวา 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 เทพทองคำ เส้นชัย
หลวงพ่อชาติบอก
เอาแล้ว
กูสะบักสีบงเลย
เออ
ครับไม่รอช้า ตัดสินที่เรือร่องน้ำแดงครับยุทธการนาวาชนะอีกแล้วครับท่านครับ
ขวัญ ก็ฝีพายชุดนี้ไหนว่าอยากเจอกันนักกันหนาวันนี้ได้เจอแน่แต่ประเภทกสอง
ครับ
นั่นคือฝีพายของกิจจะเจอกับชิดชูศรี
โอ
ใน้ฐานะคนตำบลเดียวกันล่ะครับโอ้ย
ไม่เป็น ไม่เป็นไรแต่ก็ถึงคู่นั้นมาดูคู่นี้ก่อน
เพราะว่าตอนสยามประเทศ
ใช่
ครับ
นี่
เมื่อเรือเคลียร์สวะเรียบร้อย ในขณะ โอ้ยไม่เอ้
ครับก็ดูแล้ว
ย
นำเรือขึ้นไป จุดปล่อยแล้วตามด้วยเรือยุทธการนาวา ตามด้วยเรือเอกชัยนาวา ครับเพื่อไปพายตัดเชือกลำไหนชนะไปรอชิงชนะเลิศในเรือประเภทกอ ครับส่วนคู่ต่อไป